ภารกิจพิชิตตู้เย็นแม่
เฮ้ยกลัฟทำอะไรเฮ้ยอย่ามายุ่งสมบัติของแม่แกเลยเขาหวงของเขา
ห่วงอะไรมีแต่ของหมดอายุเนี่ย
เฮ้ยเขาหวงของเขาน่ะ
งั้นเอางี้ดีกว่าพ่อเดี๋ยวเรามาทำภารกิจกัน
ภารกิจอะไร
ภารกิจพิชิตตู้เย็นแม่ ตู้เย็น multi-door Haier เครื่องนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยที่ทำให้ภารกิจครั้งนี้เนี่ยของเราสำเร็จ และตอนนี้นะครับ Haier นะครับเขาก็มีกิจกรรมดีๆนะครับแจกตู้เย็นแบบนี้แบบเดียวกับกลัฟเลยนะครับสามารถไปร่วมสนุกได้ที่แฟนเพจ Haierthailand นะครับเพียงแค่ทุกคนเนี่ยแชร์ภาพตู้เย็นเจ้าปัญหาพร้อมกับบอกปัญหากวนใจนะครับส่วนลิงก์ร่วมสนุกเนี่ยก็จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ